ด่านไหนดีด่านไหนดีอันนี้ละกัน โอ้อะไรกันเนี่ย มีโซ่ด้วย มีอาวุธ อาวุธที่คุ้นเคย รู้แล้วเหรอว่าอาวุธของคุณมันเป็นยังไงนะมันมีกระบวนท่าแบบไหน ผมรู้หมดแล้ว รู้หมดแล้ว ใครเกเปโดเอาละมาเลยครับ เข้ามา โอ้ย โอ้ย บังอาจมาก ต่างคนต่างตีกันไม่โดนใช่ไหม เจอดาวกระจายไป ผมรู้นะว่าคุณมีอะไรซ่อนไว้น่ะ โอ้ย ตายซะ เอาไปแดก โอ้ย จุก อุ้ย คนนี้ไม่ธรรมดาเลยนี่หว่า นั่นไง ผมว่าแล้ว มีไฟงั้นเหรอ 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 ไม่ต้อง มาทำไม มาทำไมคุณน่ะ มาทำไม อย่ามายุ่งกับผม โอ้ย ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ ผมไปแล้ว โอ้ย เอาละผมเอาจริงแล้วนะ ถอย ดาวกระจาย พุ่งเข้าไป สับ เอาไป พุ่งเข้าประชิดตัว แล้วก็ถอย อะไรกันของคุณ ผมจะแทงคุณไง คุณอย่าเข้ามาหาผมนะ โอ้ย เอ้า ใคร โอ้ย มาปรับในตัวผมตื่นขึ้นเลย เอาไปแดก ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดน นี่ไง ซ้ำเลยละกัน <laughs> ชนะ มันช่างยากลำบากเหลือเกินนะ การเป็นตำรวจเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นตำรวจนี่หว่า ผมเป็นนินจาลาวโนหนึ่งนี่หว่า โอ้ย ไม่ให้พูดเลยเหรอ ไม่ให้พูดเลยเหรอ ไม่มีมารยาทเลย ขัดคนอื่นพูด เอาไปแดก ลงไปนอนอีก โอ้ย โอ้ย ลุกขึ้นมา อุ้ย ไม่โดน หลบได้ครับ ผมหลอกเฉยๆ ผมหลอกเฉยๆ อย่ามายกผม อย่ามายก อย่ามายกผม หลบได้ <laughs> เสร็จผม ข่าวลอย เสร็จผมล่ะ อะไรผมซื้อหรือเปล่า อู้ มีขวานด้วย มีแอ็กซ์ ซื้อเลย อัพด้วย นี่ ของอย่างเท่ ด่านนี้เลยละกัน โอ้ย พี่เมาเทน โผล่ตรงนี้ได้ไงกันเนี่ย ผมขอโทษครับพี่ <laughs> มา พี่เมาเทน ผมมาแล้ว ไปไกลๆ อย่ามาใกล้ผม อาวุธอย่างช้าเลย ไม่โดนครับ มีดสั้นๆอย่างนั้น ไม่โดน ผมหลอก เอาไปแดก โอ้ย หลบได้ โอ้ โป้ง นี่ไง พี่หมอเทรนอย่างนั้นเหรอ อุ๊บ เจียวจ้า โป้ง โอ้ย โอ้ย โดนแทง โอ้ย เล่นกับใครไม่เล่น โอ้ย ไม่โดน เล่นกับ โอ้ย ถอยก่อนดีกว่า มาดิ มา ไม่ต้อง ไม่ต้อง โป้ง ไม่ อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ราวทรี มาเลยครับพี่มอร์เทน คิดว่าเท่เหรอ โอ้ย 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 หมาป่าผมตื่นเลย เอาอาวุธหล่นซ้ำดิครับเฮ้ย ในโต้ ชนะอย่างใสสะอาด ไฟ ไอ้ห่านี่อีกแล้ว จะเอายังไงดีเนี่ย พี่กระบอง โอ้ย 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 ผมเอาจริง ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นครับพี่ โอ้ย ผม โอ้ ไม่โดนนะ อะไร โอ้โห บินเลย ชะ โอ้ ผมหลบได้นะพี่ ฟึบ ปรี จบ พี่ ผมมาแล้วนะพี่ พี่จะเอาอย่างกับผมอย่างนั้นเหรอ โอ้ย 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 พี่มาทำไม พี่มาทำไม ผมไปแล้ว ผมไปแล้วนะพี่ นินจาเรา <laughs> พี่ก็ก๊อปกระบวนท่าผมแล้ว ถือว่า โอ้ สับ สับ โอ้ย โดนเองซะได้ เอ้า ลืมดูเวลา โอ้ย นี่ไงพี่ ซ้ำ อู้ แรงมากเลย แรงมากเลย เจาะ โอ้ย ไม่เข้าครับ ไม่เข้า มานี่พี่ มา มา โดนอยู่กระบวนท่าเดียวนี่แหละ โอ้ย ถอยก่อน เสยคาง จะเอาละพี่ พี่ พี่มา พี่มา ปุ้ม จบพี่ ผมนี่ไง นินจาลาวโนหนึ่ง ฮึบ จบ จ้ะ ผมจะเงียบ แต่ผมก็เงียบนะพี่ พี่ พี่มา พี่มา ผม โอ้ย โอ้ย หลบไม่ได้เลย นี่ไงพี่ พี่ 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 <laughs> บาดแผลที่กลางหำคือความอับอายของนินจา ยอดเยี่ยมมาก ปุ๊บจ่อ โอ้ย วงจับทุ่ม ระยะไกล นี่ไง ผมชนะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคนดู ผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้ อ้อ ยุงกัดด้วย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย นี่เดี๋ยวผมซื้อมานี่ ให้คนดูหลักแสนก่อน เดี๋ยวผมซื้อเลย ผมเติมเลยเนี่ย